ฮะ
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พักรถก่อนแล้วก็กินข้าวไหม
พักรถก่อน ว้าวว้าว
ข้าวนี่บ่นี่
เออมึงมึงเนี่ยมันตาหลักๆนะอุ้ย
กินที่กินที่เราเขียวสมเนี่ยอีที่
สมกับสมรดมันแสบ
เออ ยิ่งแข่งกันนะ
บ่ต้องกินกระสมนี่แหล้วป่ะแขวนั่นเหลือง
สวัสดีครับนั่งไหนดีอ่ะ
จะไปไปกินกับกินน้ำกันนี่แหละไป
ขอบคุณที่วัดนะครับ
ขอบคุณพี่วัดนะ
ครับเต้
เอาครับจริงแล้ววะ
กินแกงอันนี้
เนี่ย
อยาก
สีเอาสีเอารถ
โคตรจริง
เอาจริง
เต้ คือว่าย่ำสดกินไข่สองหน่วยอยู่
พี่กวินในช่องใหม่ใช่ไหม
เข้าใหม่
ถ่ายคลิปเลยเราจะ
กำลังถ่ายเห็นน้องมานะถ่ายก็เลยแบบว่าอยากถ่าย
ลงสองโล
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายไม่มีช่องใหม่ยัง
กับน้องมานะบ้างครับ กำลังจะคลอดครับ
มีบ่มีนำเขา
เขาก็เหตุ
ทำแล้วมันชื่อไม่ผ่านสักที
เอาหรอ
ภาษาไทยก็แล้วภาษาอังกฤษก็แล้วก็ยังไม่ผ่าน
ก็ทำไว้ ก็ทำช่องส่วนตัวไว้เลย
เปิดเบอร์ใหม่ก็แล้ว
ภาพชีวิตหน่อย
โอ้
วาสนาเนาะ
เป็นยากยากก็
ลาเอย
เอาสี่อย่างนี้
จะปัง
แน็ก คนมันเรียบฟังมันก็ต้องมีอุปสรรค
มันยากยากยาก
ต่อตัวปะ
ต่อได้ไหม
หมวยมันนั่งคนละตัวกันเลยอยู่ดอก
บ่อย่างนั้นน้ำกัน
ไว้ทากันมอ
อันนั้นต้องกันกับตัวเอาตัวมันกินข้าวมาเสียบมันมาเลย
ไปเลยไปเลยไหมครัวจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูทำอีกก็ได้แม่ตักเลย
ต่อท่าไหนต่อท่าไหน
ไหน
เกิดอะไรขึ้นก่อนกิน ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ก่อนกินข้าว เกิดอะไรขึ้น
ขึ้นแทบช็อกว้าวแทบตะลึง ไม่คิดว่าจะเจอเกิดคงจริง
เอาพูดเลยจากหนาครับก็อยู่ฟังพูดนั้นมือกล่องสิอยู่ฟังนี่เด้อเสเดนเออ
มีไข่อะไรบ้าง
โอ้ย
กินเขาอยากกิน
พี่ พี่โกวิทนั่งตรงนี้เราจะถ่ายคลิปหน้าหน้า
เอาต้มนมต้มซุปไหมล่ะ
ใส่ใส่ ฮะโอ้พี่พีทนั่งตรงนี้พี่โกวิทระมือกล้องแล้วก็นั่งตรงนี้
เอาคนละเจ้าครับ พี่ออก
เอาเหรอ
เอาแล้วพูดเดี๋ยวครับมาตัก
ทำไมปากชมพูจังเลย
เอา
ปากส้มจันดอก
เรามาจากคน
เออปากชม
เรามาหกคน
เจ็ดไม่ใช่เออหก
นี่
โอ้โห
หกครับ
เฮ้ย
สั่งยังนี่
เอาไปอันนี้
แปดอีกสองคนในรถ
พี่พีท
อีกอุ้ยลูกซ้าย
เห็นไหมล่ะพี่พี่ก็ว่าอยู่ครับ
เอานี่ครับสี่อย่างนี้เลย เอาเป็นกับ
ไปถ้วยเล็กๆครับ
เป็นกับเลยครับ แล้วก็ข้าว
อยู่ตรงนี้ได้มี
หกจาน
มี
อันนี้อันนี้ยังมี
ออก
ครบจบที่เดียวเลยนะครับเนาะมีครับ
อัน เอาทุกอย่างเลยครับอย่างถ้วย
ออกเกียน
ไม่หมายถึงว่าทำ
โจก
เอ
ทำทำ
อ เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณน้องมานะ
เอาไหมเลือดหมู
เอาครับเอาถ้วยหนึ่ง
ผมจบ ผมจบ
ถ้าเอาอีกสองบอสันเอาโจทย์ฟังคนละฟังกันเลย
โคมอยู่ตรงไหน
เนี่ย
โอ้ย
ต้อง小妈妈
เอาตาแก
ขาวเนาะเพิ่นแต่ขาวขาว
จอดกำลังจะกินข้าว
เนี่ย
ครับ
เบิ่งมึง
อีกร้อยยี่สิบโลจะถึงแล้วครับ
ใส่เฮดเดอร์ฟิลเตอร์น่ะนะบอกแต่ใส่มูอะไรถอะ
ส่งให้พี่เหมย
สั่งแต่เนียนข้าวเหรอครับ เอาจานละสิบบาทหรือสิบห้า
สิบบาท
สิบบาทครับผม
ซื้อปันแล้วแม่
เนี่ย
สิบบาทแล้วกลับไรมัน
เนี่ย
คนนี้เขาผิวดีจริงนะ
อย่าเว้าหลายเดี๋ยวอย่าหัว เขาบอกว่าอย่าพากันหัวหลายมันสิหายอย่าหัวหลายอย่าสิมีความสุขกว่าบ้านกว่าเมืองหลาย
ที่ลองนาทีสามนาทีก็
<laughs>
การที่
ตอนนี้กำลัง
ถ้าเฮ็ดใหม่นั่นน่ะเอาส่ำนั้นแหละประมาณสามนาทีสี่นาทีเนาะบ่ต้องให้มันครบ
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
เมียน
ไกลเนาะ
ฝากติดตามก็ฝากติดตามเอา
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องที่สร้างใหม่ครับ ชื่อช่องว่าโควิดวีรกิจอ่า
ลำเบิด Official
ซัมเบอร์ Official ครับ
คือคือยาวแท้คือ
เอ้า
เพื่อตั้งให้ครับแมนบอไอแมนดีแล้วครับ
ลำเพลินโชว์
คือบ่โควิดซื่อๆ
โควิดวีรกิจ
พู้น
ลำเพลินโชว์
ลำเพลิน Official ครับ
เอาหัวงอกแล้วเอ้าคือเฒ่า
โชว์ด้วย
เอ้ย
แต่บัดนี้
มีโชว์ด้วยเหรอ
น่านน่านน่านพี่เหมย
ลำเพลินโชว์ Official
ลำเพลินโชว์ครับฝากด้วยนะ
เลี้ยงแล้วขอบคุณพี่เหมยหน่อยเดี๋ยวขอบคุณครับได้หนึ่งสองสาม
โอ้ย ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับ
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณพี่เหมยครับ ไปคลิปด้วยนะครับ
ครับแล้วก็กันคลิปหนานะครับเนาะ
อย่ามาแรงอีกนะ
น้องมาน้องมานากินได้หลายเนี่ย
เออมือแรงเจอกันแน่นอน
เมื่อแรงเจอกันแน่นอน
FC น้องมานาสลับตากันเด้อวันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวกำลังพากันจอด
ฝากช่องหน่อยครับ
เอาฝากนะครับ เอา
ฝากช่องน้อยๆเด้อครับผม อ่า ซื้อช่องนี้ยังเขาวะ
เออ
สมัครความกันก็เลย อันอันลืมไง
เอาบ่
เอ่ออาวิชัยลำเพลินโชว์ Official ครับฝากกันด้วยครับผม แล้วมีคอนเทนต์นะ ครบอะไรนะ ครบหนึ่งพันผู้ติดตาม
หนึ่ง
เราจะวิ่ง
วันนี้วันนี้ต้องได้สี่คลิปนะ อ่าวันนี้อะคลิปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปกิน
ฉันยังไม่ได้สักคลิปเลย
กินข้าวกินอะไรแล้วก็
ฉันเอานี่ถ้าย่างดี ฉันลืมมาเครื่องนี่มันมันลงอันยูทูบมาทำไม
อ่า อ่าทุกคนขอบคุณพี่เหมยแล้วก็กินได้แล้ว
เอา
ยายลืมดิ
เยอะนึงบ่
หน้าฉันเหนียวมากเลย
เอาเข้าไปได้
อะไร
เออต่อซ้อมมันเบลอร์นะครับ
หน้าเหนียวหน้าเบลอมากเลย
เออ นะมากินเดี๋ยวนี้รอกับข้าวแม่แม่ๆครับมากินน้ำกันเด้อครับสวัสดีตอนเช้า
ใน TikTok เล่นเยอะกว่า
ยัน
ยิกยิกแหลกแค
เก๋ๆนะครับเนาะเนาะครับ
เนาะ
ครับเกาเหลาที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ว้าวว้าวเซ่เซ่
ว้าว
เอาอีกที่ไหมครับเกาเหลา
มาแล้วครับ
เอาไหมล่ะ เอาก็ได้ครับเอา
เอาอีก
เอาเลยเอาเลย
เอา อันนี้อันนี้ครับนี่เขาเรียกยังไงอันนี้ครับ
เกาเหลา
ต้มเลือดหมู
เอาอีกที่หนึ่งครับ
เกาหลี
ต้มเลือด
โอ้โห ครับผม
อา
ล็อกฉันฟังเดอะโกสจบประมาณสิบเรื่อง
โอ
ป้ฏิปต่อบ่ได้เลยตื่นมาเป็นหวัดหวา
กันเปลี่ยงได้เป็นเรื่องได้
พ่อนันก็มาคอมเมนต์ใน YouTube เดินทางปลอดภัยครับพ่อนันนะครับ
เออ ขอบคุณครับเต อุ้ยแต่ไข่ไรอ่ะยูทูบยูทูบตอนนี้
ไล่พูดคุยเนาะตอนขี่มาน่ะคนก็เบิ่งอยู่เดะ
ผมอย่างเนาะ
ก็สิว่าเออปลุกแล้วแน่ปลุกแน่
ตึง ตึงตึงขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด
ตึงโอ้ย
ตึงมาตึงมา อุ๊ยสองสามสองพันคะแนนสามคะแนนตื่น
อ๋อ
ตื่น
ตาสวงมักก็ฮอดพุ่นล่ะ
ปู ปูครับ
ฮะ
ปูครับ
บ่ครับ
กาดำซอยครับ เอาไข่ไหมใครกินไข่ไหม
ฮ้วยจวดอีหลี จวดอีหลีบึ้ววืดวืด
เอาห้ามกินไข่
อันนี้กินได้เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับเอาแม่แม่ก็ตื่นเสากันเถอะ
อ่ะกินไข่ยังสิไข่อ้วย
ครับผม
ว้าว
อีกร้อยยี่สิบโลก็ถึงครับ
คันบ่ได้นอนนั่นน่ะ เขาว่าอ้าปากก็นอนบ่หลับเดะ คนบางคน
อย่า อย่าอย่าอย่ามาส่องโชว์ว่าเราทำร้ายเยอะ
ไปแต่งทรงผมแป๊บ เนี่ย เนี่ย
ยื้อเอานะครับ เตงยื้อเอากันนะ
หมวก อันนั้นหมวก
แล้วแต่
ไม่แบบ
บนหัวนี่งอก
ยังไม่ได้ปรุงอะไรเนาะ
หัว
หัว
ดีนะอืมนั่นไงหงอกงอก
เขาว่าเขาว่าเปลี่ยนแล้วเตง
คนเขาคิดเขาคิดหลาย คนคิดหลายก็เป็นสันล่ะเนี่ย
เป็นหยัง
บ่งอก
นี่เลยครับ
พอแล้วหัวงอกหรือว่า
บ่ทันได้เฒ่ามันก็ขึ้นว่ะ
โอเค
คิดหลายไง
คิดจะไปคิดเยอะอะไรขนาดนั้น
คิดฮอดเขา คิดฮอดหลายเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณอ่าเขาเรียกอะไรนะ
ดูแล้วให้ที่ร้องเพลงแม่ยายจื้นคืออันกะเทยอันนั้นน่ะ
ดอกกุหลาบ
เนี่ย
นี่
กินข้าวด้วยกันครับเตงกินข้าวตอนเช้า
เพลงแม่ยายจื้นน่ะแหมกะเทยน่ะแหมกะเทยอิหยังเกาะอั่น
แต่เธอมาทวง
ไม่จะไม่จะค้นหนันมาจมูกฉันสวย โอ้ยภูมิใจขอบคุณหมอนกเซนจูรี่คลินิก
ชีวิต สามร้อยห้าสิบอันนั้นนะ
จำไปดิ
เนี่ย
เนี่ย
ไอ้คนฟันน่ะสามร้อยห้าสิบ
เอามานะ อยากใส่เข้ามาเนาะสวัสดีประชาชนเข้ามาจนเจ
เอ๊ะ
เออ
อยากเป็นทหารอย่างแง่อยากไป
เย้
เอาไปเตยตอนเดือกคู่กันก็เพลงกะเทยประท้วง
ชายแดนเขาก็บอกให้
อันนี้วายราคาวาย
อ้าวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด
มีอยู่
ชอบ
ใส่ผ้าพัน
ทาน
้อ
คอ
อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากมี
เป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมาก
ไว้
มากหนักหนา
หนักหนาสงสาร
ข้าวนี่ถ้วยหนึ่ง
บรรดาเด็กตาดำดำ
บรรดาเด็กตาดำๆข้าวเจ้าข้าวเหนียวคนไทยชอบเคี้ยวกินเป็นอาหารหลัก
ใครกินไข่เงาเจียวไหมโอ้ไข่เจียวโอ้ย
ขอบคุณครับคุณ
ใครเอาไข่ใครเอาไข่ต้มบ้าง